Flight rules. The evacuation will be initiated after the aircraft has completely stopped using an escape flight. There are two methods for evacuation from the aircraft. First method, stand at the exit, stretch both arms and jump with legs together. Second method, stand at the exit, put both arms across the chest.
สวัสดีค่ะทุกคน บันทึกไม่ลับเภสัชนักบิน Vlog ที่สองวันนี้นะคะ จะเป็นการแชร์ว่า งานนักบินเนี่ย วันหยุดที่เราไม่มีบินอะเราทำอะไรกันบ้าง ก็บังเอิญว่าช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงที่หญิงต้องเข้าฝึกทบทวนแล้วก็สอบประจำปีนะคะ ในส่วนที่ ต้องทำงานสัมพันธ์กับพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน หรือว่าหลายๆคนอาจจะเรียกว่า ลูกเรือ เรียกว่า Cabin Crew เรียกว่า Flight Attendant หรือว่า Air Hostess แล้วก็สจ๊วตนั่นเองนะคะ คือว่างานนักบินเนี่ย นอกจากการสอบที่เป็นของงานนักบินโดยเฉพาะแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการสอบบนไฟล์บินจริงๆนะคะ การสอบกับ เครื่องบินจำลองหรือว่า Full Flight Simulator นะคะ ที่หญิงเคยแชร์ไปแล้วนะคะว่านักบินทุกคนทั่วโลกเลยเนี่ยจะต้องเข้าสอบนะคะในเครื่องบินจำลองหรือว่า Simulator อย่างน้อยที่สุดค่ะทุกๆหกเดือนนะคะ แล้วในแต่ละครั้งเนี่ยเราก็ต้องเข้าสอบนะคะ ครั้งละสองวันค่ะ แต่ละวันใช้เวลาประมาณสี่ชั่วโมงแล้วเนี่ยเรายังคงต้องมีการเรียนการฝึกแล้วก็สอบในส่วนที่ต้องทำงานสัมพันธ์กับพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินหรือว่า แอร์โฮสเตส แล้วก็สจ๊วตด้วยนะคะ แล้วในการฝึกเนี่ยมันก็จะมีหลากหลายเรื่องแล้วก็หลากหลายวิธีนะคะ เมื่อก่อนน่ะ ก่อนที่จะมีวิกฤตการณ์โควิด สิบเก้า น่ะ เราก็ต้องเข้าไปเรียนด้วยกันนะคะ ที่ในคลาสเรียนเลย แต่ว่าพอมีวิกฤตการณ์เกิดขึ้นนะคะ มีการลดการสัมผัสกันใช่ไหมคะ เราก็ต้องเปลี่ยนมาเป็นออนไลน์อ่ะมากขึ้น แล้วในการเรียนออนไลน์ก็จะมีการเรียนแบบทั้งที่เจอกันนะคะ ผ่านแอปพลิเคชัน อืม นอกเหนือจากนั้นก็แต่ละคนนะคะจะต้องแยกกันเรียนออนไลน์ด้วย การเรียนออนไลน์เนี่ยก็มีทั้งสิ่งที่ต้องดูนะคะ เกี่ยวกับการฝึกทบทวนต่างๆค่ะ แล้วก็มีการสอบด้วยนะคะ ระหว่างการเรียนก็อิสระนะคะ เราสามารถที่จะกำหนดเวลาในการเรียนเองได้ แต่ว่าทางสายการบินก็จะกำหนด deadline อยู่นะคะว่าเราจะต้องเข้าเรียนออนไลน์เนี่ยให้หมด แล้วก็ทำข้อสอบให้ผ่านด้วยนะคะ ภายในวันไหนเวลาไหนนะคะ เพื่อที่จะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ถึงวันที่เราต้องไปเรียนด้วยกันแล้วนะคะ เราจะได้เรียนไปด้วยกันต่อเนื่องเลยนะคะ ระหว่างการเรียนค่ะ เนื่องจากว่าเรียนที่ไหนก็ได้เนอะ ผ่านทางออนไลน์ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ หญิงเรียนไปก็กินไปอะไรบ้างนะคะ มีอะไรเข้ามาก็ที่เห็นว่าหญิงอาเหมือนจะเล่นอะไรอย่างเงี้ย บางครั้งก็จะเป็นการสั่งอาหารนะคะ ให้ให้มาส่งที่บ้าน บางครั้งก็สามารถติดต่อสื่อสารอะไรกับคนอื่นเนี่ยได้ด้วยนะคะ นี่ก็เป็นวิถีชีวิตเล็กๆนะคะ เวลาที่หญิงอยู่บ้านนะคะ ทำภารกิจอะไรบางอย่างที่ยังคงเกี่ยวเนื่องกับการบินอยู่เนอะ แล้วก็บางวันค่ะ ก็อาจจะมีการออกไปนอกบ้านนะคะ outdoor บ้าง เอาเป็นว่าถ้าหากว่ามีความอัปเดตคืบหน้านะคะ โอกาสหน้าหญิงก็จะมาแชร์ข้อมูลในส่วนนั้นกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ